คุณเดียเนี่ยก็ก็ก็เหมาะกับการเมืองอยู่แล้วละแต่ด้วยแต่ด้วยมาสมัครเป็นแคนดิเดตของพรรคประชาธิปัตย์บางคนก็จะมองว่าแบบด้วยอายุงานผลบทบาทต่างๆเมื่อกี้ค้างไว้
ครับ
ค่ะ
ตอบไงดีฮะ
<laughs> ก็ ไม่รู้เดียโอเคคือคนอาจจะมองว่าเอ๊ะประชาธิปัตย์ที่แบบมันต้องโอ้มีความอาวุโสต้องเขาเรียกนะต้องเป็นกี่ปีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย
อ่ะหลายคนไม่รู้ว่าคุณคุณเดียอยู่ประชาธิปัตย์มากี่ปีกี่
เดียเดียเพิ่งเข้าประชาธิปัตย์มาหนึ่งปีค่ะใช่ก็คือเมื่อปลายปีที่แล้วตอนยี่สิบสองกันยาค่ะเออเพราะฉะนั้นคือคนก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะเราเพิ่งอยู่มาหนึ่งปีโดยธรรมเนียมของประชาธิปัตย์วัฒนธรรมแบบ
หนึ่งปีโอเค ครับ อือฮึ หนึ่งปี อืมอืม
ปกติมันต้องค่อยๆไล่ลำดับไปเนาะอะไรประมาณเนี้ยแต่เดียคิดว่าวันนี้เดียว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะคือเดียว่าการที่จะมานั่งนับอายุงานหรือว่านับความอาวุโสมันไม่ได้บ่งบอกถึงความสามารถแล้วใช่ไหม
ครับ อือฮึ อือฮึ โอ้ยอันนี้ดีคำนี้ดีชอบชอบชอบ
เออ คือ คือเดียอันนี้ส่วนตัวแล้วเดียก็คิดอย่างที่บอกแล้วตอนที่เราตัดสินใจคือเพราะว่าเรามีความฝันเราอยากเห็นการเมืองอีกแบบนึงเราเชื่อในอีกแบบนึงเดียเชื่อว่าการที่เราจะฟื้นฟูพรรคกลับมาได้มันคือเราต้องทำอุดมการณ์กับจุดยืนของพรรคให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นคือพอมันเป็นแบบนั้นแล้วมันไม่มีใครนำเสนอในสิ่งเหล่านี้เดียว่ามันก็เลยเป็นจุดที่เดียเลยอยากที่จะเลือกที่คือก็ลงมือทำอ่ะก็มานำเสนอแบบเนี้ยกับประชาชนมานำเสนอแบบนี้กับสมาชิกพรรคอะค่ะอืม
อ่า อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ